ใช้งานให้เต็มที่ไหนๆลามาแล้ว
ตายแล้ว
อ่าน้องไบรท์ จัดไปให้เต็มที่อย่าให้น้อยหน้าเส้นต้องชัดนะ การเต้นเนี่ยดูเนยเขาชัดไหม
ชาร์จน้องเนยเต้นเก่งใช่ไหมคะค่ะ
เขาชัดมากน้องอย่าให้อายสามขวบ
พี่ไว้สี่สิบแล้ว
เอาพร้อม
เออค่ะ
พร้อมนะเอาเริ่มเลย
คำต้องพูดที่ต้องพูดคือเราแค่เพื่อนคำต้องห้ามที่ต้องเงียบก็คือชอบเธอเป็นได้แค่เป็นได้แต่butterbear อยู่ข้างอยู่คอย take care ก็ให้ไปแล้วทั้งใจ อยากบอกแต่ไม่อาจพูดไป ได้แค่ฝันว่าจะรักกัน น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหมดูแลแบบไม่พักระวังได้รักไม่ใช่ปลั๊กไฟ ใจได้เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only friend แต่ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหมดูแลแบบไม่พักระวังได้รักไม่ใช่ปลั๊กไฟ ใจได้เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only friend แต่ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค ก็ไม่โดนเทแล้วหัวใจ คำต้องพูดที่ต้องพูดคือเราแค่
โอ้โห อ่ะ
เย้
วันนี้ขอบ